พระยโสชะเถระ จับปลาสีทองได้ ปลามีกายทอง จากการสรรเสริญพระพุทธเจ้า แต่ปากเหม็น กลิ่นเหม็น กลบทั่วพระนคร เพราะด่าบริภาคภิกษุทั้งหลาย ประวัติพระยโสชะเถระ ท่านพระยโสชะเถระเกิดในตระกูลชาวประมงในพระนครสาวัตถี บิดาของท่านเป็นหัวหน้าของชาวประมงห้าร้อยตระกูล เดิมท่านชื่อว่ายโสชะ เกิดพร้อมกับบุตรชาวประมงห้าร้อยคน เมื่อวันที่ท่านคลอดจากครรภ์มารดานั้น บรรดาภรรยาชาวประมงห้าร้อยคน ก็คลอดบุตรออกมาเป็นชายพร้อมกันในวันเดียวกัน ใช่แต่เท่านั้น ท่านกล่าวว่า เมื่อปฏิสนธิลงสู่ครรภ์มารดาก็พร้อมกันด้วย เหตุนั้นเมื่อหัวหน้าชาวประมง ผู้เป็นบิดาของยโสชะ ทราบว่าเด็กในบ้านนั้นเกิดพร้อมกันในวันเดียวกันกับบุตรของตน จึงให้เครื่องบำรุงเลี้ยงมีค่าน้ำนมเป็นต้น แก่เด็กเหล่านั้น ด้วยประสงค์ว่าต่อไปจะได้เป็นสหายแห่งลูกชายตน เด็กเหล่านั้นทั้งหมดได้เป็นสหายเล่นฝุ่นด้วยกัน ค่อยเจริญขึ้นโดยลำดับ ลูกชายหัวหน้าชาวประมงได้เป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กเหล่านั้น โดยยศและโดยเดช เมื่อเจริญวัยขึ้นแล้ว ได้เป็นสหายจับปลาด้วยกัน และมีความรักใคร่ซึ่งกันและกัน จับได้ปลาทองตัวใหญ่ แต่ปากเหม็น วันหนึ่ง พวกสหายเหล่านั้นพากันไปเพื่อจะจับปลา พากันทอดแหในแม่น้ำอจิรวดี ได้ปลาทองใหญ่ตัวหนึ่ง แต่มีกลิ่นปากเหม็น เมื่อพวกชาวประมงทั้งหมดได้เห็นแล้ว พากันส่งเสียงขึ้นด้วยความดีใจ ปรึกษากันว่า บุตรของพวกเราจับได้ปลาทองตัวใหญ่ พระเจ้าแผ่นดินคงจะโปรดปรานพระราชทานรางวัลให้ สหายเหล่านั้นทั้งหมดจับปลาใส่ในเรือนำไปถวายพระเจ้าแผ่นดิน เพื่อให้พระองค์ทรงทอดพระเนตร พระเจ้าแผ่นดินทอดพระเนตรแล้ว ทรงดำริว่า พระบรมศาสดาคงจะทรงทราบเหตุที่ปลานี้เป็นทอง จึงรับสั่งให้คนหามปลานั้น แล้วเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พอถึงที่เฝ้าแล้ว ปลาตัวนั้นก็อ้าปากขึ้น กลิ่นเหม็นกลบทั่วพระนครทั้งหมด บุพกรรมของปลาทอง พระบรมศาสดาทรงรับสั่งว่า ปลานี้เมื่อก่อนเคยเป็นภิกษุชื่อว่ากปิละ เป็นพหุสูตรมีบริวารมาก แต่ประพฤติย่อหย่อนในพระธรรมวินัย ในพุทธศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นรับสั่งดังนั้นแล้วจึงตรัสเรื่องกปิลสูตร ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า มีพี่น้องสองคน คือโสธนะและกปิละ เป็นกุลบุตรผู้มีปัญญา ทั้งคู่ตัดสินใจออกบวชในสำนักพระสาวกผู้ใหญ่ หลังจากร่วมสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุของพระกัสสปะพุทธเจ้าเสร็จ เมื่อบวชแล้วทั้งสองได้ศึกษาว่าธุระในพระศาสนามีสองอย่าง คือวาสธุระ คือปฏิบัติภาวนาเพื่อบรรลุธรรม และปริยัติธุระ คือศึกษาพระธรรมวินัย ทั้งคู่เลือกจะเริ่มจากการเรียนปริยัติธุระก่อน เพราะเห็นว่ายังหนุ่ม และคิดว่าค่อยไปภาวนาเมื่อแก่ ทั้งสองจึงตั้งใจเรียนพระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้ง จนมีความรู้กว้างขวาง และมีบริวารภิกษุมากมาย ถึงรูปละห้าร้อยรูป ต่อมาพระโสธนะผู้พี่เกิดความตั้งใจจะบำเพ็ญวาสธุระ จึงเข้าป่าปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจัง จนในที่สุดก็บรรลุพระอรหัตผล ส่วนพระกปิละผู้น้อง แม้เรียนรู้พระไตรปิฎกได้อย่างลึกซึ้ง มีบริวารภิกษุถึงห้าร้อยรูป แต่กลับหลงระเริงในความรู้ และมัวเมาในลาภสักการะ จนเริ่มคิดว่าตนเก่งกว่าผู้อื่น มองว่าตนเป็นบัณฑิต รู้ทุกอย่าง แม้เรื่องที่ยังไม่รู้ก็อวดว่ารู้ พระกปิละจึงเริ่มบิดเบือนคำสอนและพระวินัย ท่านพูดสิ่งที่ผิดว่าเป็นถูก สิ่งที่ถูกว่าเป็นผิด กล่าวว่าสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ และสิ่งที่ไม่มีโทษก็กล่าวว่ามีโทษ ทำให้ภิกษุรูปอื่นสับสนและหลงผิด จนพระโสธนะผู้พี่จะตักเตือนหลายครั้ง พระกปิละก็ไม่ฟัง ด้วยความเห็นผิดนี้ พระกปิละทำลายพระศาสนาให้เสื่อมถอยลง ส่งผลให้ทั้งตนเอง มารดา และน้องสาวที่คล้อยตามความเห็นผิดนั้น ต้องเสื่อมเสียตามไปด้วย ต่อมาพระโสธนะผู้พี่ปรินิพพานในวันนั้น ส่วนพระกปิละหลังทำลายศาสนา ตายแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก มารดาและน้องสาวผู้ร่วมเห็นผิดนั้น ต้องกลายไปเกิดในนรกด้วย ภิกษุชื่อว่ากปิละเมื่อพ้นจากกรรมในนรกแล้ว ก็มาเกิดเป็นปลาในแม่น้ำอจิรยวดี มีสีร่างกายเหมือนทองคำ ด้วยผลแห่งกรรมที่เธอได้กล่าวพุทธพจน์สรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นเวลานาน และเพราะเหตุที่เธอได้ด่าบริพาทภิกษุทั้งหลาย กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของปลานั้น ในทันใดนั่นเอง ปลานั้นด้วยความเดือดร้อนใจในบาปของตนเข้ามาครอบงำ ปลานั้นจึงใช้ศีรษะฟาดเรือแล้วก็ตายไปเกิดในมหานรกอีกครั้ง ครั้งนั้น มหาชนมีทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตที่มาฟังธรรม เกิดความสังเวชขนลุกชูชัน พร้อมกัน หลังจบพระธรรมเทศนา บุตรชาวประมงห้าร้อยคน มียโสชะเป็นหัวหน้า เกิดความเลื่อมใส จึงได้ทูลขอบรรพชา อุปสมบทในสำนักของพระบรมศาสดา ครั้นอุปสมบทแล้วก็หลีกไปอยู่ที่เงียบสงัดเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ถูกพระบรมศาสดาขับจากสำนัก ครั้งหนึ่ง พระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารในพระนครสาวัตถี ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป มีท่านพระยโสชะเป็นหัวหน้า พากันมาเฝ้าพระองค์ ครั้นถึงแล้วได้คุยกันกับพวกภิกษุเจ้าถิ่นเสียงดังลั่น จนได้ยินถึงพระกันพระองค์ พระองค์ทรงรับสั่งถามว่า อานนท์ ภิกษุพวกไหนนั่นมาคุยกันเสียงดังลั่น เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน พระอานนท์กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว รับสั่งให้บอกภิกษุเหล่านั้นเข้ามาเฝ้า ตรัสถามอีก ท่านพระยโสชะกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ทรงประณามขับไล่ไม่ให้อยู่ในสำนักของพระองค์ พวกภิกษุเหล่านั้นพากันถวายบังคม กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป เที่ยวจาริกโดยลำดับ บรรลุถึงฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา เขตแดนเมืองเวสาลี พากันทำกุฏิและบังด้วยใบไม้เข้าพรรษาณที่นั้น อาศัยความไม่ประมาท อุตสาห์บำเพ็ญสมณธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็ได้สำเร็จพระอรหัตผล พร้อมกันทั้งหมดภายในพรรษานั้น นั่งเข้าอเนญชาสมาธิตามพระบรมศาสดา ครั้นออกพรรษาปวารณาแล้ว พระบรมศาสดาเสด็จจาริกมายัง กรุงเวสาลี ประทับอยู่ที่กูตาคาร ศาลาป่ามหาวัน ทรงทราบว่าภิกษุเหล่านั้นได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว จึงรับสั่งให้พระอานนท์มาเรียกพวกเธอมาเฝ้า พระอานนท์ได้ไปเรียกภิกษุเหล่านั้นให้มาเฝ้าตามรับสั่ง ครั้นถึงที่เฝ้าแล้ว ได้เห็นพระองค์นั่งเข้าอเนญชาสมาธิอยู่ พวกท่านรู้ก็พากันนั่งเข้าอเนญชาสมาธิตาม ส่วนพระอานนท์เห็นพระบรมศาสดาประทับนิ่งอยู่ จึงทูลเตือนถึงสามครั้งว่า ภิกษุอาคันตุกะมานั่งอยู่นานแล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสบอกว่า อานนท์ ตถาคต และภิกษุอาคันตุกะห้าร้อยรูปเหล่านี้นั่งเข้าอเนญชาสมาธิอยู่ ท่านพระยโสชะนั้นนับเข้าในพระสาวกผู้ใหญ่รูปหนึ่ง